บ้านแกอีกหลัง มีบ้านแกอีกหลังหาภาพไม่เจอ
ตา
นี่ตอน
โก เฟ
ชื่ออะไรคะ
เฮ ชื่อเด็กหญิงนิธิพรศรีลีค่ะ
อยู่โรงเรียนอะไรคะ
อยู่โรงเรียนเซนต์โยเซฟ คอนแวนต์ค่ะ
ตอนนี้อยู่ปไหนแล้ว
อยู่ป .1 ค่ะ
ที่เห็นลุงเกงขายาว
อยู่ปหนึ่ง
ไปแรกๆเลย
เอาลองท่องศัพท์ ให้ฟังนะครับศัพท์สาม
ให้เดินเล่นกับย่าทุกวัน
เอา cat อะไร cat
เด็กแถวนั้นชอบบอกสวย
CAT cat
เด็กสวย
อะไรยีราฟ
โอ้เด็กสวย
อะไรได้เนี่ย แชร์
ใหญ่
ฮะ
ใหญ่
ช่องอะไรได้บ้าง
BAG
ใส่ยีนขายาว
cat อย่างเดียว chair
รถเข็นคันใหม่เด้
ไม่รู้
table
คันเก่ามันพัง
ไม่
อันนี้กี่ขวบเนี่ย3
แต่รู้ว่า table ตัวขึ้นต้นคือตัว T
2 ขวบเป็น พี่อ่ะเป็นพี่อ่ะ
อะไร
เป็นพี่ซีรีน่าเหรอ
แล้วฝากอะไร
โอ้
คุณพ่อติ
ซีรีน่าตัวมาเริ่มเลย
ปาติ
ซีรีน่าไปเขาคิดว่าเด็ก3
ฮะ
ขวบอ่ะ
พูดอะไรให้ปาตินะ
ที่นู่นก็ยังทักเอาตัว
ขอให้ปฏิมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
รักปาติป่ะ
ซีรีน่ายังไม่เต็ม
รัก
รักแน่นะ
สอง
แน่
เลยเคยหอมแก้มปาติป่ะ
ดูตัวมาเริ่มเลย ขนาดฝรั่งยังบอกว่าเด็ก3
เคย
ขวบ
เลย
แต่ไม่ทุกครั้ง
เลย
สูง
หาแล้วหน่อย
ไม่เจ็บอ่ะ
เนอะ
ทีฮะ
เออ
ส่งไม่พอ
อะไร
มันกินข้าวเหนียวเยอะไปหน่อย
ผมมันยิ่งยิก ยาวยิ่งยิกเขา
มันร้อนๆนะ
เป็นร้อนเป็นร้อนเป็นร้อนเขาม้วนโลนี่
ยังไม่ได้
เดี๋ยวนี้ขี้เกียจอาบน้ำเอาไปอาบน้ำไม่ ปัดเธอพอมันมาพอมันบอกอาบน้ำบอกเบบี้อาบน้ำเบบี้อาบน้ำปัดตัวเองเลยเข้าไปน้ำแล้วแล่น
อาหารตาม
จบแล้ว
จบแล้วเหรอคะ เรามีอะไรพูดบ้าง
สตรอเบอรี่นี่เจอแล้วภาพตอนเดินไปวัน
โรงเรียนได้แนะนำนี่
ฮะ
สองวันแรก
แนะนำโตมาจะอยากเป็นอะไรคะ
หนูอยากเป็นคุณหมอเพราะว่าคุณ
ทุกอย่างเลย
หมอแค่ตรวจแต่ก็ต้องทำงานเหนื่อย
เดี๋ยว คุณเป็นคุณหมออะไรตรวจอะไรคะ
เริ่ม
ฉีดยา
ฉีดยาด้วย
โอ้ย
ผ่าตัดด้วยป่ะ
หลานคนเดียวแล้วเรา
มาเป็นหน้าที่ของพยาบาล
เหรอ
ก็มีโรคประจำตัวเรา
พยาบาลเป็น ลูกน้องของคุณหมอ
เออแล้วคุณแม่เป็นอะไรฮะ
แม่เป็นพยาบา
เดี๋ยวทำงานที่ไหนคะ
ล ทำงานที่โรงพยาบาล
ที่ไหน
โรงพยาบาล แต่ไม่รู้ว่าที่ไหน
รถเข็นกัน
เดี๋ยว ใช่จุฬาป่ะ
พอซื้อไข่อันหนึ่งยามซื้อไข่อันหนึ่ง
เดี๋ยว
อยู่บ้านสีลม
อืม
อี
อยู่ราช
แค่
โน่
สีลม
นี้ได้ไหมแค่นี้ได้ไหม
บ๊ายบาย
ปีนไปดู